สู้ๆ
เห็นจ้ะ
ค่อยๆเดิน
แล้วทำไม ไอ้เฮลิตูด
บดาบดูบดาบดูบดาบดู
เฮ้ยชาตูดเลย
ไม่กล้าก็มาไปสถานีต่อไป
สถานีนู้นเลย โอ้ยสถานีตรงนู้นก็คือป้ายของจุก ดาโลมนี ตะลุมนี ป้ายของจุกดาโลมนี
หนูก็ตายมางั้นน่ะ นี่อย่าเพิ่งไปผลักน้องนะน้องกำลังใช้ กล้ามเนื้อมัดเล็กอยู่ <laughs> กล้ามเนื้อตูด <laughs>
แม่กลัว เฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไรคนนั้นนะ <laughs> อ่ะคานมาคานมา
กลัว
แม่มีลูกเป็นสไปเดอร์แล้ว
ใช่ เฮ้ยพี่ได้ เฮ้ย ฉันพี่ พี่ทำได้ นะ ได้ มีเรื่องได้ ไม่ใช่ว่าพี่ทำได้ เฮ้ย พี่ผ่านมาไกลแล้ว
อันนี้กิ่งเล็กแล้วอาจารย์ mission complete แล้วค่ะลูก อันนั้นกิ่งเล็กแล้วมันมีไม้แหลมด้วยเดี๋ยวมันตามเมา มาเร็ว กระโดดโดงมา
แต่ไม่น่า ต้องซื้อ
ลิอย่าไปจับน้องเดโลกลิ
โอ้โห
ลิเดี๋ยวไม้ร่วงร่วงมาไม้มันตำขาเอา เอาจะบินแล้วคนนั้นจะบินแล้ว บินพับพับพับมาเลยพับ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 
ชาร์จไปตรงนู้น ฉัน อ้อมมาตรงนี้
ค่ะเรา
พี่อุ้มจากตรงนี้ไปตรงนู้น
รีบปล่อยน้องปล่อยน้องสไปเดอร์มาอีกแล้ว <laughs> แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันตากฝนไหลหล่นจากบนหลังคา
เดี๋ยวมาตู้
พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปลับตา แมงมุมไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
ผ่านน้ำมันถึงตาลูกปลา